ยังไม่จบ จั๊กจั่นสุดทนฝากข้อความสุดท้ายนี้ถึงอดีตผู้จัดการ เรื่องราวยังคงไม่จบลงง่ายๆ สำหรับเรื่องราวของนางเอกสาวสวยจั๊กจั่น อคัมย์สิริ หลังจากที่โดนดราม่าอาบี อดีตผู้จัดการจอมแสบ สร้างเรื่องจนต้องเสียน้ำตา หลังมีประเด็นข่าวดาราโลกสองใบ และแม้ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของคดีความฟ้องร้องกัน แต่ล่าสุดก็มีเรื่องราวกวนใจ จนทำให้สาวจั๊กจั่นต้องออกมาโพสต์ข้อความ ฝากถึงอดีตผู้จัดการว่า ด้วยที่ผ่านมาทราบว่าอดีตผู้จัดการได้มีการนำชื่อจั่นไปแอบอ้าง เพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจน จั่นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่า จั่นกับอดีตผู้จัดการไม่ได้มีการติดต่อใดๆกัน ไม่มีการเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าในแง่มุมไหน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวอ้าง เกี่ยวกับจั่นไม่ว่าเรื่องใด จึงขอชี้แจงไว้ให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า เจออีกแล้ว คุณต้องหยุดได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com